Sporting Lisbon ยืนยัน Viktor Gyokeres กองหน้าตัวเก่งจะถูกลงโทษทางวินัย หลังไม่มารายงานตัวฝึกซ้อมตามกำหนด แม้สโมสรจะให้เลื่อนกลับมาได้จนถึง 12 กรกฎาคม แต่เจ้าตัวก็ไม่โผล่มาซ้อมเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา โดย Arsenal ยังคงเจรจาอย่างต่อเนื่องเพื่อล่าตัวดาวยิงวัย 27 ปี แต่ยังไม่บรรลุข้อตกลงค่าตัวราว 69 ล้านปอนด์ โดย Sporting ต้องการ 60.4 ล้านปอนด์บวก โบนัส 8.6 ล้านปอนด์ โดยประธาน Sporting แถลงชัดเจน ไม่มีใครอยู่เหนือสโมสร ใครที่คิดว่าการกดดันจะทำให้เรายอมขายง่ายๆ คิดผิด ทุกอย่างแก้ได้ด้วยค่าปรับ คำขอโทษ และตลาดซื้อขายที่จะปิดตัวลง Arsenal ยังนิ่ง ตัวนักเตะอยากย้าย Arsenal มองว่าประเด็นวินัยเป็นเรื่องของ Sporting สโมสรยังคงยึดกรอบงบประมาณที่ตั้งไว้ Gyokeres ต้องการย้ายมาอังกฤษ และเรื่องสัญญาส่วนตัวไม่น่ามีปัญหา ผลงานสุดโหดของ Gyokeres ยิง 97 ประตูใน 102 นัดกับ Sporting ฤดูกาลที่แล้ว 54 ประตูจาก 52 เกม เคยยิงแฮตทริกใส่แมนเชสเตอร์ซิตี้ใน UCL พา Sporting คว้าแชมป์ลีกและบอลถ้วยโปรตุเกส เส้นทางค้าแข้งอังกฤษ เคยอยู่ไบรตันโชว์ฟอร์มเด่นกับคอเวนทรียิง 43 ประตู สรุปสถานการณ์ล่าสุด การเจรจาระหว่าง Arsenal และ Sporting ยังดำเนินต่อ ปัญหาหลักคือส่วนเงินการันตีของค่าตัว